ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Naan มาดามไทยและคุณ Twan ดรีเซนนะคะ เราก็มาอยู่ที่เมืองอุบลนะคะถิ่นเก่าที่เคยอยู่สมัยนู้นเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะคะ คุณ Twan ก็ ให้ของขวัญนะคะ ว่าปีใหม่นี้เราน่าจะไป relax ที่ใดที่หนึ่งนะคะ เราก็เลือกที่นี่นะคะ เมืองอุบลนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ สามารถขับรถได้ง่าย แล้วก็ ถิ่นอุบลนี่ก็เรารู้อยู่ว่าเป็นเมืองที่สวยงามนะคะ ก็มานอนพัก ผ่อนอยู่ที่นี่นะคะ โอ้นู่นไงคะคนที่ว่า เขาพามานะคะก็ ในวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ จะให้คุณ Twan เนี่ยอวยพร Can you say the good word for the people for happiness in the new year? พูดไทยได้ไหม
Mm.
อ่าโอเค talk ภาษาอังกฤษ
Happiness for and good luck and healthy and care for each other next year.
โอเค เขาหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็อย่าลืมแคร์คนใกล้ชิดให้มีความสุขร่วมกันไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ อย่างนั้นนะคะ ที่คุณเขาว่ามานะคะ ดิฉันก็จะไปมองมองดูก่อน โอเค we walk to look around that นะคะ มาไหมคะ เห็นไหมคะ น้ำสีฟ้าเลยนะคะ สะอาดสดใสนะคะ แล้วก็ บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากนะคะ ดีมากๆนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ที่นี่ก็คือซูนีทาวเวอร์นะคะซูนีแกรนด์โฮเทลนะคะ หลายคนก็คงเคยมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เคยมาเหมือนกันเรามาเมื่อปีกลายนี้นะคะ เรามาเมื่อปีกลายนี้ ปีนี้เราก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไงคะ ถ้าคุณ Twan ไปนอนอยู่ที่นั่นจะสวยไหมเนี่ย I go to look around first. มี You see the system when they do the water for the clean. See, they put something under for air. Look.
They filter the water and they push the water again. But the filters, they suck the water somewhere and they clean and they
Put the new water.
They push.
That's because in our when we do that we forgot to make the pipe in that area ฮะ นั่นแหละก็คือประสบการณ์นะ เราไม่ได้ใส่ไอ้ท่อน้ำไว้ข้างล่าง ข้างล่าง อะไรนะข้างล่างน้ำของเรานะคะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาหรอกถ้าเผื่อที่จะทำเราไม่จำเป็นต้องเจาะข้างล่าง เราสามารถวางอะไรได้เลย ที่บ้านของเราเป็นน้ำสำหรับสวนค่ะ ไม่ใช่น้ำสำหรับว่าย
Two, three, four, five.
Yeah, good too.
เขาก็วางท่ออยู่ในช่องกลาง แต่ว่าของเราไม่ได้วางไว้ เราก็มีทำไอ้กั้นอยู่ตรงกลางอยู่แต่ว่าไม่ได้วางไว้นะคะ ดูนะคะว่า ก็น่าอยู่น่าอาศัยอยู่นะ น่ามาเที่ยวอยู่นะ ชุดว่ายน้ำก็เอามาอยู่แต่ว่าเอาไว้ข้างบนก็เลยไม่ได้มาใส่นะคะ จริงๆก็อาจจะมาใส่ก็ได้นะคะเผื่อว่าจะได้โชว์ one piece two piece อะไรบ้าง <laughs> โอกาสชีวิตของคน 61 ปีนะคะ ที่จะได้โชว์เนาะว่าไหม โชว์ชีวิตของฉัน อือฮึ ก็ ตรงนี้ก็สวยดีนะ เนี่ยอยู่ข้างๆนี่ก็เป็น green นะคะ เป็น green คุณ Twan this we can make beside the new house what we want to do to new house คือ new เล้าไปซื้อเล้าเก่าเข้ามาก็คิดว่าจะทำประมาณนี้แหละ ขึ้นไหม Is this not high อะ มาดูเป็นตัวอย่างไว้ เผื่อได้ทำเนาะ เนี่ยเล็กๆ ก็ทำไว้แล้วก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะสองคนก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ ส่วนมากก็อยู่แต่ในห้อง นะหรือว่าออกมาก็จะมาทำงานนะคะ ก็ดูนั่นดูนี่ไว้เป็น แนวคิดแนวอ่านนะคะ เป็นแนวคิดแนวอ่านนี่ต้นนี่เราก็มีแล้ว ขอบหรืออะไรเนี่ยก็ดีอยู่ แล้วก็มีน้ำตกเขาทำไว้ก็โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเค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 นะคะ นะคะก็ดูดีสวยงามนะ ทางโน้นก็ยังดูดีสวยงามอยู่นะคะ มีแต่เรา ค่ะ สวัสดีค่ะ